ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะนี่ลูก
อุ้ยมันคือลูกอะไร
กัมพูชาเขาเรียกอะไร
ទឹកដោះគោ
ตึกด็อกเกอร์ พลายตึกด็อกเกอร์
มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อยอยู่ที่บ้านเรามีไหม
ตึกด็อกเกอร์ ไฮเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ហើយ
ไฮ
<laughs> เห็นปะ
ไม่ใช่หาย ហើយ
เฮ้ย
ហើយហើយ
ហើយ
ហើយហើយ
ไฮ ต้มไฮ
โอเค
ต้มไฮ
<laughs> เออ
ป้า มะม่วงกิโลละ60
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยอันนี้พันมะม่วงพันอะไรใคร้รู้บ้างคอมเมนต์หน่อยวิโลนึงพอดีเลย
อุ ย โอเค โลนึงพอดี
<laughs> ลูกละโลอ่ะ
ซ้ำหนาวเลย
ไทยพอท่านยายไทยเยอะยกมา
อืม อร่อย
อุ้ยสับปะรดอร่อยมากอันนี้คืออะไรนะ
เขาเรียกอะไรวะ
อะไรนะ
มะปราง
มะปราง <laughs> ออกกุ
มะปราง <laughs> ออกุล
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะนี่ลูก
อุ้ยมันคือลูกอะไร
เขาเอิญเอียงนะ
ไอ้น้อยหนาหรือเปล่า
น้อยหนาบักน้ำเอียงนะเขาเอิญน้อยหนาน้ำเหรออันนี้อะโวคาโด
คล้ายๆ อ๋ออะโวคาโด
โซนตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะออกมาข้างนอก
เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้โอ้โหผลไม้เต็มเลยเนี่ย
โอ้ผลไม้เต็มเลยมีมะพร้าวมีส้มอุ้ยมีมังคุดอันนี้คืออะไรนะ
โอ้ เขาเรียกอะไรวะ
อะไรนะ
มะปราง
มะปราง <laughs> ออกกุ
มะปราง <laughs> ออกุล มะปรางมะปราง
มะปราง นี่น่ากินจังเลยหูมะขามลูกใหญ่มากเปรี้ยวเหรอคะ
7
เปรี้ยว
เปิล
7អំពិល
เปรี้ยวเปรี้ยว
អំពិល
อัมเปอร์
อ้อมเปรี้ยว อ้อมเปรี้ยว
<laughs> อัมเปอร์
อ๋อ
สวย
ที่เขาบอกสวย
อากุลอากุลจรัน
ตาม YouTube
โอ
อากุล
้ <laughs>
<laughs> พี่สะอาด
สะอาด
สะอาดสะอาด
<laughs>
โหมีแอปเปิลนะคะแล้วก็มีส้มนะคะแล้วก็
អល់អត់ស្អាតទេ
สะอาด
ស្អាត
สะอาด อันนี้อะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
អាហ្នឹងទឹកដោះគោ
ดักดักโก้
ตึกตะโกเปรี้ยวหวาน
ថៃថាម៉េច
หวานหวาน
หวานอ๋อ
หวาน มันคืออะไร เรียกลง
ลูกอะไรอ่ะ
ปนมัน
โอ้ยมันคือลูกอะไร
เรียกอะไรนะ มาเลย
100 100 บาท
อ๋อ
100 บาท
ហ្នឹង
มุยอ๋อ
เขาเรียก
1គីឡូ
มุยกิโล
อ๋อขายเป็นกิโล
เขาเรียกอะไรกัมพูชา
10000
มาเมิน
มาเมิน
10000
มวยหมื่นอ๋อ10,000
10000 រៀល
โอ้ยมันนุ่มๆเนาะ
กัมพูชาเขาเรียกอะไร
ទឹកដោះគោ
ตึกด็อกเกอร์ พลายตึกด็อกเกอร์
อ๋อ
พลายตึกด็อกเกอร์ พลายตึกด็อกเกอร์ทุกคนเดี๋ยวมาลองดู
<laughs>
ครึ่งกิโลได้ไหม
ถ้าเอาลูกเดียวได้ไหม
ลูกเดียวกันสิซื้อให้อย่างไม่เบาบาปแล้ว
เราลองถามเขาดูเราถามเขาดู
เอา30 บาทได้ไหม
ครึ่งกิโล5,000 เดียว
ครึ่งกิโล 5,000เลย
หนึ่ง อ๋อครึ่งกิโล5,000
โอเคครึ่งกิโล
เอา
มันหวานใช่ไหม
หวานหวาน
หวานให้เลือกลูกเลย
หวาน สุกแล้ว
ទុំ
ต้ม
ទុំ
ទុំ ហើយ
ต้ม
ទុំ
ទុំហើយញ៉ាំបានទុំហើយ
สุกต้มไฮ
ต้มไผ่
បើភាសាខ្មែរទុំហើយ
ต้มเฮย
ទុំហើយ
ទុំហើយ
<laughs>
เฮ้ย
ទុំក្រហម
ตุ้มกำหอม
ตุ้มกระหอม
ក្រហមក្អូប
กระหอมกระอม
<laughs>
ហម
หอม
ទុំហម
ตุ้มหอม
ហម
ตุ้มหอม
ไหนมันต้องเลือกยังไงอ่ะเลือกนุ่มนุ่มๆป่ะ
หุ้ยใบมันคล้ายๆอะไรใบมังคุดไหมเนี่ย
เออคล้ายๆเนาะ
ตุ้มโฮม
คล้ายๆแบบมังคุดเรายังไม่เคยกินนะจะกินครั้งแรก
ตุ้มโฮม
ទុំហមទុំក្អូប
ตุ้ม
<laughs>
หอม กัมพูชา กรโอบ
โกอบ
จ้ากรโอบหอม
หอมอ๋อ
หอมโกอบอ๋อแล้วสุกล่ะ
เอาลอง
ภาษาไทยกรหอมซุปตุ่ม
สุกสุก ต้มอ๋อโอเคโอเคต้ม
ต้ม ต้มต้มอันนี้ต้มแล้ว
โอเคต้มเหย
ต้มไฮ
ตุ่มហើយ
ต้มเฮย
ហើយហើយ
ไฮเฮย
เฮ้ย
เฮย
ហើយ
ไฮ
<laughs> เห็นปะ
ไม่ใช่หายហើយ
เฮย
ហើយហើយ
អើហើយ
ហើយនៅ
ไฮ
ហើយ
ต้มไฮ
จ้า
โอเค <laughs>
ต้มไฮ
เออเราต้องฝึกสำเนียงก่อน
ต้มไฮ
<laughs> อ่ะเฮ้ย เดี๋ยวจะมาลองชิมดู
មើលគាត់តាម YouTube មើលទៅ
<laughs>
ออกุลน้องไอ
น้องไอซ์อ๋อพี่เขาน้องไอซ์เขาจำน้องไอซ์ได้
ใช่แล้ว
<laughs>
กินเลยปอกยังไง
เดี๋ยวให้พี่เขาปอกอันหนึ่ง
ปอกอันหนึ่ง
បកគាត់ផ្លែ ចិត្ត
គោ សាច់ដូង
นี่ไงลูก
อ๋อนี่นี่นี่
อันนี้ปนมัน
เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ยนี่ดาว
5 บาท
5,000
5,000
5,000 រៀល
โอ้ดาวดูลูกนี้อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้
50 บาท
อ๋อดาว คล้ายๆละมุด
อ๋อ
อ่า
เหรอละมุดเหรอ
คล้ายๆอ๋อกุลเอาดาวรับไปลูกนั้น
มันจะออกหวานหวาน
โอ้ย
ช่างงั้น
อ่า
ออกุล
เป็นไง
รสชาติมันจะออกหวานหวานค่ะทุกคนมันมีความหอมนะเฮ้ยละมุดเหรอลุง
อืม
คล้ายๆ
คล้ายๆเลย ตระกูลเดียวกัน อืมเอากินก่อน
เฮ้ยอร่อย ออกุลจรัน
អរគុណច្រើន
ออกุลจรัน
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
សុខសប្បាយ
มันจะคล้ายๆละมุดเลย อืม
หวานมาก
แต่ลูกใหญ่มากลูกเท่ากับปั้นเดี๋ยวมาดู
เฮ้ยดูเม็ดมันคือเม็ดละมุดเลยนะ
นี่
ตระกูลละมุดเหรอแต่มันมียางนะ
ตระกูลละมุดเลยใช่
แต่มันมียาง
นี่ ทุกคนลูกเบอเริ่ม
មកឡាយ
อุ้ยอร่อยใช่งั้น
ใช่งั้น
เฮ้ยมีความหวาน
หวาน
เฮ้ยอร่อย อร่อยค่ะทุกคน
แต่มันมียางหน่อย อร่อย
หวานมาก
ชะงั่นชะงั่น
ชะงันออกุล
ជូតមាត់ជូត មាត់
<laughs>
จุดหมวดจุดหมวด
มาให้อันนึง
จุดหมวด
เขาเรียกอะไรนะ
ទឹកដោះគោ
ตึก ตึกด็อกโกอ๋อ
ตึกดักโก
นี่นะครับ มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อยตึกด็อกโกอยู่ที่
ตึกดักโก
บ้านเรามีไหม
เฮ้ยโคตรอร่อย
แต่เรายังไม่เคยเห็นเนาะ
อร่อยมากค่ะทุกคนลูกนี้มันออกหวานหวาน
กิน ครั้งแรก
ใช่
first time
ครั้งแรกเลยอร่อยมาก
<laughs> ได้มาแล้ว
อันนี้50 บาทเรากินไปแล้วลูกหนึ่งค่ะทุกคน
ไม่แพงนะได้ตั้ง 4ลูก
ไม่แพง อร่อยด้วย
โอเค
នៅលើពិភពលោក ប្រទេសណា ស៊ីផ្លែជាងគេ
อากุนชรัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
អរ គុណ
សុខសប្បាយ
ฮะ
សុខសប្បាយ
ซอกสบาย
សុខសប្បាយ
<laughs>
ซอกสบาย
សប្បាយឌី
อ๋อสบายดี
สบายดี
សប្បាយឌីកម្ពុជាសុខសប្បាយ
อ๋อ
สุขสบายกัมพูเชีย
សប្បាយឌី
สบายดี
<laughs> คนกัมพูชาน่ารักนะเวลาเราซื้ออะไรหรือว่าไม่รู้อะไรเนี่ยเขาจะพยายามแนะนำเราน่ารักมาก
อุ้ยผลไม้เต็มเลยอะโวคาโดปลาแห้งก็มี
โอ้นี่ อุ้ยปลา อันนี้เป็นปลา
ไตรไตร
ไตร <laughs> ใช่ไหม
ไตรไตรคือปลาอู้ไข่
ไข่อุ้ยนี่เนื้ออะไรเนี่ยอู้ดาว
เนื้อควายแน่เลยเสื้อเสด
ไตร
ว่าอะไรอีกอันนึง ไตรว่าอะไรอีกอันนึงนะจุ่มเรียมคัมพูเชีย
จมเรียบซัว
จุ่มเรียมซัว จุ่มเรียมเสื้ออุ้ยเขาหมักด้วยนะลุง
<laughs> โอ้โหลูกปลา นี่เขาใส่พริกด้วย
ปนมัน
1គីឡូ500បាត
1 กิโล300
อ๋อ ปั๊มห้าเอาอ่ะ
500 1 กิโล500 บาท
ปั๊มร้อย
เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเอาไปทอดอย่างเดียวค่ะเขาหมักมาเรียบร้อยแล้ว
ชิ้นใหญ่มาก ตนเลตนเลตนเลสับ
ไม่ใช่
อ๋อ
ใช่เหรอ อ๋อ
นี่ เป็นปลาที่อยู่ในตนเลสาบ
ปลาธรรมชาติ <laughs> yes <laughs> yes
<laughs> อ๋อกุล
อากุล
อ๋อนี่ไงที่เราซื้อมาเมื่อกี้
หูย มะม่วง
มะม่วงใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งโน้นด้วย
โอ้ พาสัน อันนี้ที่เรากินอร่อยมาก นี่
นี่
อร่อยมากลูกนี้เราซื้อมา
อันนี้กิน อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยอ่ะอ๋อเขาให้ชิม
มันคืออะไร ฝรั่งเหรอ
เสาวรสแน่เลย
อ๋อ
อ๋อสาวรส
เสาวรส
กัมพูชา
อ๋อ
พาสัน
ออกุลพาซันเสาวรสพาซันออกุลออกุลจรัน
อ๋อคุณ
ไทยเขาท่านยายไทยอยู่จากมา
อืม อร่อย
อุ้ยเสาวรสอร่อยมาก มันเปรี้ยวหน่อยๆแต่ว่าหวานค่ะทุกคนอุ้ยอร่อย
หอม
อุ้ย ปนมัน
1គីឡូ100នឹង100នឹង
อ๋อ1 กิโล1 กิโล100
ถ้าแบบครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล 50 yes yes <laughs> yes โอเคโอเค
50 <laughs>
yes <laughs> ทุกคนนี่อันนี้เสาวรสที่กัมพูชา
ครึ่งกิโล50 บาท
เอาครึ่งกิโล อร่อยมากอร่อยมากเสาวรสที่นี่ที่กัมพูชาเลยใช่ไหม อ๋อเสาวรสกัมพูชาเลย
สังเกตนะมันจะหอม
ใช่
หอมมาก
โคตรอร่อย
ต้องบีบ แล้วก็กิน
ชะงันชะงัน
ช่างงั้น
ชะงัน 5,000
5,000 5,000 เร็ว
นี่
ออกุลออกุล
ออกุล ออกุลขอบคุณค่ะ
<laughs> ไป
คุยทุกคนเสาวรสที่กัมพูชาอร่อยมากเราซื้อกลับไปด้วย
หอม หอมมาก
หอมและหวานอร่อยติดใจซื้อกลับไปด้วย
ไป
บ๊ายบายออกุ
ออกุล
ลออกุล
โอ้โหดู ของกินของอะไรเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยอยากกินบักม่วงเด้
จะซื้อมะม่วงเหรอแต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
สัวสเด
ซัวสเดย์ป้นมัน
ปนมัน
ហ្នឹងមកគីឡូ6000
ปลามวย
รำ
6000 60 បាត
60
ลูกหนึ่งหรือว่ากิโล กิโล60เหรอ กิโล60โอ้
ลองถามเขาหน่อยเป็นลูกหรือเป็นกิโล
ลูกหนึ่งอ่ะเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่ดีเน่า
อ๋อนี่เออเขา
ไม่สะอาดไม่สวย หอมดีอะ
อุ้ยลูกใหญ่มาก
หอมดีอะ อุ้ย60กิโล กิโลละ 60อุ้ย
อ๋อ
ป้า คน มะม่วงกิโลละ60 ลูกใหญ่มาก
มันพันธุ์อะไรอ่ะ มีใครรู้บ้างทุกคนคอมเมนต์หน่อยอันนี้พันธุ์มะม่วงพันธุ์อะไรใคร้รู้บ้างคอมเมนต์หน่อย
อุ ย อุ้ยอยากลองอ่ะสะอาด
สะอาด อนามัย
อนามัย อุ้ย
<laughs> เราต้อง
นี่
สะอาดภาษาเราก็ต้องเรียกอนามัย
นี่
เออ
สะอาดอันนี้ ละออปอกปอกปอกเนี่ย
วิโลหนึ่งพอดีเลย
โอเค โลนึงพอดี
<laughs> ลูกละโลอ่ะ
อัน
อ๋อไม่มี
มอมีมีด
มีดไม่เป็นไรเรามีในรถ
โอเค
เออโอ้โหลูกหนึ่งลูกละกิโล
60 บาทลูกละกิโล
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน <laughs> ดาวนับเงินผิดถูกแล้วเท่าไหร่
6,000
6,000เธอให้เขาไปเท่าไหร่เมื่อกี้
นี่
<laughs> ออกุล
ออกุล
<laughs>
หุยมะม่วงลูกละกิโลค่ะทุกคนออกุลจรัน ออกุลจรัน
ចា អរគុណច្រើន។
ออกุลจรัน ทุกคน
มะม่วงลูกละกิโล
มะม่วงลูกนี้1 กิโล
นี่
<laughs> อยู่ที่กัมพูชานะคะทุกคนเรามาเดินที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดพัตตาบอง
พัตตะบองค่ะโอ้ลูกใหญ่มาก
ลูกนี้1 กิโล
ซ้ำหนาวเลย
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้
60 บาทค่ะทุกคน
มา
ป้า สุดมาก